สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองกรมแพทย์ทหารบก วันนี้กลับมาเริ่มเปิดให้บริการคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ปิดดำเนินการไปชั่วคราวนะคะ ซึ่งพบว่าตลอดทั้งวันมีประชาชนมาใช้บริการต่อเนื่องค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองกรมแพทย์ทหารบก ได้กลับมาเปิดให้บริการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี ATK แบบบริการ One Stop Service โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอีกครั้ง หลังจากที่ได้ปิดให้บริการไปชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา วันนี้จึงได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชน ซึ่งการกลับมาเปิดให้บริการวันแรก พบว่ามีประชาชนที่ได้เดินทางไปใช้บริการตรวจคัดกรองกันตลอดทั้งวัน สำหรับประชาชนที่ต้องการจะไปตรวจคัดกรองค่ะ ยังคงต้องจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน QQ ล่วงหน้า 1 วัน และสามารถไปตรวจคัดกรองได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทั้งนี้ผู้ที่ตรวจพบเชื้อนะคะ ก็จะได้รับการตรวจเอ็กซเรย์ปอดและพบแพทย์ เพื่อพิจารณาให้ยา ก่อนเข้ารับการรักษาด้วยการกักตัวที่บ้าน หรือระบบ Home Isolation ต่อไป สารคดีเนื่องในวันกองทัพบก วันนี้เสนอตอนมาตรการป้องกันโควิด -19
ในช่วง 2-3 ปีมานี้ ทั่วโลกกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย ที่รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ กองทัพบก สนองนโยบายของรัฐบาล โดยใช้ศักยภาพของยุทโธปกรณ์ เครื่องมือ และกำลังพล สกัดกั้นการนำเข้าเชื้อจากต่างประเทศในทุกช่องทาง จากทุกกองทัพภาค เพื่อปฏิบัติภารกิจป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนี้ยังระดมศักยภาพในทุกมิติ สนับสนุนกำลังพลในการก่อสร้าง การจัดเตรียมสถานที่ ช่วยขนย้ายสิ่งอุปกรณ์ เพื่อจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ร่วมกับทุกภาคส่วน พร้อมทั้งตั้งศูนย์ควบคุม การเคลื่อนย้าย ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงของกองทัพบก สนับสนุนยานพาหนะ กำลังพลประจำรถ เคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อในพื้นที่กทมและปริมณฑล จากบ้าน ไปยังโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลหลักหรือภูมิลำเนา กองทัพบก ให้ความสำคัญกับการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยการเฝ้าระวัง และค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุก ล่าสุด ได้เตรียมจัดหารถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย รถปฏิบัติการตรวจเชื้อเคลื่อนที่ ในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เพื่อให้การวิเคราะห์ ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ สามารถดำเนินได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้สรรพกำลัง ใช้ศักยภาพทางทหาร และทรัพยากรที่มีอยู่ ทั้งกำลังพล สิ่งอุปกรณ์ ยุทโธปกรณ์ เพื่อสนับสนุนทุกภาคส่วน คลี่คลาย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ที่ถือเป็นภัยคุกคาม ของมวลมนุษยชาติอย่างเต็มขีดความสามารถ สถานการณ์โควิด -19 ยังส่งผลให้เกษตรกรชาวสวนผลไม้ในพื้นที่ภาคใต้ ได้รับผลกระทบอย่างหนัก กองทัพบก มอบหมายให้ กองทัพภาคที่ 4 ช่วยรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรทุกวัน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรชาวสวน จนกว่าสถานการณ์ผลผลิตล้นตลาดจะคลี่คลายลงไม่ว่าจะยามสถานการณ์บ้านเมืองปกติ หรือมีวิกฤตใดๆเกิดขึ้น กองทัพ พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ในการปกป้องพิทักษ์ราชบัลลังก์ พิทักษ์รักษาผืนแผ่นดิน เป็นที่พึ่งพิงให้กับประชาชน กองทัพบก ขอให้มั่นใจในกำลังพลทุกนายจะเสียสละ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกตลอดจน อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปอย่างปลอดภัยแน่นอน
เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes วันนี้เสนอตอนกองพันพยัคฆ์น้อย วีรบุรุษแห่งสงครามเกาหลี
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
สาธารณรัฐเกาหลีหรือประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทยมายาวนาน นอกจากความร่วมมือต่างๆทางด้านเศรษฐกิจแล้ว ในทางการทูตสาธารณรัฐเกาหลีก็ยังถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศพันธมิตรอันมีค่า เนื่องมาจากการตัดสินใจส่งกองกำลังทหารเข้าร่วมรบในสงครามเกาหลีในปีพุทธศักราช 2493 ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ตอบรับคำร้องขอของสหประชาชาติ สงครามเกาหลีได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเกาหลีเหนือได้ส่งกองทัพเข้ารุกรานเกาหลีใต้ในวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2493 รัฐบาลไทยซึ่งจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ส่งกองกำลังรบทั้งกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศเดินทางไปร่วมรบกับกองกำลังสหประชาชาติณประเทศเกาหลีใต้ เป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่ทหารไทยมีผลงานในการรบที่โดดเด่นเช่นการรบที่กรุงเปียงยางและการรบที่เมืองอุยจองบูแต่วีรกรรมที่สร้างชื่อให้กับทหารไทยมากที่สุดก็คือการรบที่สมรภูมิพอกช็อปซึ่งเป็นเนินเขาสูงตั้งอยู่บนแนวรบบริเวณชายแดนเหนือเส้นขนานที่ 38 ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ ในสมรภูมิพอกช็อปภารกิจของกองกำลังทหารไทยโดยกองพันทหารราบกรมผสมที่ 21 ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือให้รักษาที่มั่นบนเนินเขาพอกช็อปซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญไว้ให้ได้ห้ามถอยหรือห้ามถอนตัวจากที่มั่นรบเป็นอันขาดซึ่งทหารไทยก็ได้ทำการต่อสู้ปกป้องฐานที่มั่นไว้อย่างถึงที่สุดแม้จะถูกกองทัพคอมมิวนิสต์ของเกาหลีเหนือและจีนเข้าโจมตีด้วยอาวุธและกองกำลังจำนวน2กองพันในขณะที่ทหารไทยมีจำนวน 40 นาย โดยมีการเข้าโจมตีถึง 3 ครั้งประกอบกับสภาพภูมิอากาศที่หนาวจัดพื้นที่ปกคลุมไปด้วยหิมะทำให้การต่อสู้ในครั้งนั้นเป็นสมรภูมิสุดหฤโหดที่ทหารไทยทุกนายต้องใช้ความเข้มแข็งของจิตใจในการยืนหยัดสู้รบนั่นจึงเป็นที่มาของฉายากองพันพยัคฆ์น้อยหรือ Little Tiger อันหมายถึงนักรบร่างเล็กที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บที่แหลมคมและเปี่ยมไปด้วยหัวใจที่ห้าวหาญซึ่งได้เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อทำการต่อสู้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีของทหารไทยในสมรภูมิต่างแดนจนกองทัพคอมมิวนิสต์ต้องล่าถอยกลับไปซึ่งชัยชนะในสมรภูมิพอกช็อปนี้เองเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดผกผันของการรบนำไปสู่การเจรจาหยุดยิงเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2496 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2517 รัฐบาลแห่งสาธารณรัฐเกาหลีได้มีการสร้างอนุสาวรีย์และศาลาไทยตั้งอยู่ที่ตำบลอุนชอนจังหวัดโปซอนทางทิศเหนือของกรุงโซลเพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารไทยและเป็นสัญลักษณ์แห่งความระลึกถึงโดยมีข้อความจารึกเอาไว้ว่าท่านจะอยู่ในความทรงจำของเราเสมอขอบคุณสำหรับอิสรภาพ ภายหลังสงครามเกาหลีสงบลงในปีพุทธศักราช 2502 กรมผสมที่ 21 ก็ได้รับการสถาปนาเป็นกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยมีที่ตั้งณค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีภายในได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติทหารไทยที่เสียชีวิตจากการสู้รบในสงครามเกาหลี และยึดถือวันที่ 22 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกถึงสงครามเกาหลีของประเทศไทย เพื่อเป็นการร่วมระลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของวีรบุรุษแห่งกองพันพยัคฆ์น้อย หรือ Little Tiger ทหารผ่านศึกไทยในสมรภูมิเกาหลีในครั้งนั้น จึงเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างแน่นแฟ้นของประเทศไทยและสาธารณรัฐเกาหลีมาจนถึงปัจจุบันนี้ ดังจะเห็นได้จากเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2564 นายซออุก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สาธารณรัฐเกาหลีและคณะ ได้เดินทางมาเพื่อเยือนองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยได้เยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกและครอบครัวที่เข้าร่วมรบในสงครามเกาหลี รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น เกี่ยวกับงานด้านการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวในการสงเคราะห์ให้เกิดคุณภาพและประโยชน์สูงสุด อันเป็นการช่วยเหลือในการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ ให้มีความมั่นคงและคงอยู่ยั่งยืนยาวตลอดไป
หมดเวลาสำหรับรายการ We Are Soldier ช่วงต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ